เกิดอะไรขึ้นกับสาวลาวที่เคยออกมาบอกว่าอยู่ประเทศไทยแล้วเหนื่อย อยู่ประเทศไทยแล้วแย่ ทำงานที่ประเทศไทยแล้วไม่โอเค แต่ล่าสุดออกมาทำคลิปขอโทษแบบนี้ สวัสดีครับ กราบทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกคนทุกท่านครับผม ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เต้ยพล Channel พี่น้อง เรื่องราวในมื้อนี้ก็คือมีน้องสาวคนหนึ่งนะครับ บ่าวเต้ยพลเคยเฮ็ดคลิปน้องเพิ่นหน้านี้นะครับนะ ที่เพิ่นเคยบอกว่าอยู่ประเทศไทยแล้วเพิ่นเหนื่อยเพิ่นแย่เนาะพี่น้องเนาะ มี FC นะครับนะ เข้าไปคอมเมนต์ ไปสอบถามในช่องของน้องเขานะครับ บอกว่าถ้าอยู่เมืองไทยแล้วเหนื่อย อยู่ประเทศไทยแล้วมันแย่ ไม่โอเค แล้วทำไมไม่กลับบ้าน แล้วอยู่ทำไม แต่ว่าน้องสาวคนนี้ได้ตอบไปนะครับในคลิปก่อนๆ ว่าไม่มีกฎหมายข้อไหนห้ามไม่ให้เขามาประเทศไทยนะครับ เพราะเขามาแบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับนะ แต่ล่าสุดเกิดอะไรขึ้นครับผู้ชม ออกมาทำคลิปขอโทษคนไทยนะครับนะ น่าจะรถทัวร์ฝั่งไทยไปลงเยอะนะผมว่านะ การที่เราเป็นแรงงานนะครับนะ เข้ามาฝั่งไทยจะพูดจะจาอะไรก็ควรระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเรามาพึ่งพาอาศัยเขาอยู่นะครับ มาของานทำจากประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้าใจจุดนี้ดีนะครับนะ ทีนี้น้องสาวเพิ่นก็เลยแบบเว้าจาอาจจะบ่เหมาะสมเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สำนึกผิดพี่น้อง ล่าสุดนะครับ ออกมาทำคลิปขอโทษนะครับ คือแบบมี FC ไถ่ถามว่าถ้าเหนื่อยแล้วทำไมไม่กลับบ้าน แต่น้องคนนี้ก็ดันตอบอีกประเด็นหนึ่ง บอกว่าไม่มีกฎหมายข้อใดห้าม อยู่ก็ไม่ได้หนักอะไรใคร ประมาณนี้นะครับนะ แต่ล่าสุดน้องสาวก็ได้ออกมาทำคลิปขอโทษ ขอโอกาส ขอความเห็นใจนะครับ จาก FC ฝั่งไทยหรือว่าคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเต้ยพลเห็นแล้วนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอีกหนึ่งเรื่องที่แบบเรารู้ตัวว่าเราผิด เราออกมาขอโทษ แต่ว่า FC ทางฝั่งไทยคิดเห็นอย่างไรก็พูดคุยกันได้นะครับ คลิปนี้คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ เอาละครับพี่น้อง ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะครับ อยากซัพพอร์ตบ่าวเต้ยพลไม่ยากครับผม แค่ไม่กดข้ามโฆษณา เบิ่งโฆษณาให้น้อยๆ หนึ่งก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ ส่ำนี้ก็ถือว่าซัพพอร์ตแล้วเนาะพี่น้อง เอาละครับ คือเรื่องราวของสาวท่านนี้นะครับนะ มาอยู่เมืองไทยเนาะพี่น้อง มี FC นะครับ ก็ถือว่าเป็นคนดังในโลกโซเชียลเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าน้องเขามาทำคลิป เขาบอกว่าเขาเหนื่อย เขาท้อ เขาแย่นะครับ กับการทำงาน กับอะไรก็แล้วแต่ ก็เลยมีคนไปไถ่ถามว่านะครับ เหนื่อยทำไมไม่กลับบ้านนะครับ เรื่องราวของน้องเขา แต่น้องเขาก็ดันออกมาตอบแบบนี้ ล่าสุดก็คือได้ออกมาทำคลิปขอโทษนะครับ ขอโอกาสจากคนไทยนะครับนะ ก็อยากให้ทุกคนไปฟังคลิปนะครับ จากน้องเขาครับ
ລາວວ່າຮູ້ສຶກແຍ່ແລ້ວມາທຳໄມ? ເອົ້າ ກໍຂ້ອຍຢາກມາ ແລ້ວມັນຜິດໃຜ? ຂ້ອຍຢາກມາ ຂ້ອຍຢາກເມືອ ມາຍາມໃດ ເມືອຍາມໃດກໍຊິເປັນຫຍັງ? ຂ້ອຍມາຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍ ກໍບໍ່ມີປ້າຍບອກເດ້ວ່າຫ້າມຄົນລາວມາປະເທດໄທ ມີບໍ່? ບໍ່ມີ. ຂ້ອຍມາມື້ນີ້ ຂ້ອຍຢາກເມືອມື້ອື່ນ ກໍບໍ່ໄດ້ໜັກໃຜເດ້ ຂ້ອຍເມືອຕອນໃດກໍຊິເປັນຫຍັງ? ກໍຂ້ອຍຢາກຮູ້ ຂ້ອຍຢາກມາ ຢາກມາລອງເບິ່ງ. ເອົ້າ ແລ້ວມັນເປັນໃດ? ມາແລ້ວມັນເປັນຫຍັງ? ມີປ້າຍບອກບໍ່ວ່າ ກ່ອນອື່ນເລີຍ ພອຍຕ້ອງກາບຂໍໂທດອ້າຍລາວຫຼາຍໆເນາະ ອ້າຍລາວມາເມັ້ນ ເພາະວ່າມື້ນັ້ນພອຍກໍແບບເຮັດວຽກຫຼາຍແດ່ ແລ້ວກໍບໍ່ສຳບາຍແດ່ ແລ້ວກໍໄປຫາໝໍແດ່ ໃນການທີ່ພອຍເປັນເດັກນ້ອຍແດ່ ຍັງບໍ່ຮູ້ຈັກອີ່ຫຍັງຫຼາຍ ບໍ່ມີປະສົບການຫຼາຍ ແລ້ວກໍບໍ່ຮູ້ຈັກຄວາມ ແລ້ວກໍເວົ້າກັບອ້າຍລາວແຮງເກີນໄປ ແຕ່ກໍຂອບໃຈອ້າຍລາວຫຼາຍໆ ທີ່ບໍ່ຖືສາພອຍ ແລ້ວກໍບໍ່ມາຕອບໂຕ້ພອຍ. ແຕ່ພອຍກໍຂໍໂທດອ້າຍລາວຫຼາຍໆ ເພາະວ່າພອຍເຫັນອ້າຍລາວເມັ້ນຈັ່ງຊັ້ນ ເພາະພອຍໄປພໍ້ບັນຫາອີ່ຫຍັງມາຫຼາຍ ແລ້ວພອຍຄິດໃນແງ່ລົບ ພອຍຄິດວ່າອ້າຍລາວບໍ່ຢາກຕ້ອງການໃຫ້ພອຍມາເຮັດງານປະເທດລາວ ແຕ່ຄວາມຈິງຄືອ້າຍລາວຊິສື່ເຖິງວ່າ ຖ້າເມື່ອຍກໍເມືອພັກຜ່ອນຢູ່ບ້ານ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ ເມືອຢູ່ບ້ານ ເຮັດວຽກຢູ່ບ້ານ ມັນຈັ່ງບໍ່ເມື່ອຍຄືຢູ່ພີ້ ແລ້ວກໍເວລາບໍ່ສະບາຍກໍມີຄົນເບິ່ງ. ແຕ່ພອຍເຂົ້າໃຈຜິດ ອ້າຍລາວສື່ກັບພອຍໃນແງ່ບວກ ແຕ່ພອຍກັບສື່ກັບອ້າຍລາວແງ່ລົບ ແລະພອຍອາດຊິໃຊ້ຄຳເວົ້າບໍ່ເໝາະສົມ ແລະຊິຫາຄຳເວົ້າມາບໍ່ຖືກວ່າອັນນັ້ນຄວນເວົ້າ ອັນນີ້ຄວນບໍ່ເວົ້າ ເພາະວ່າພອຍກໍຢາກຕອບອ້າຍລາວດີໆ ແຕ່ພອຍຄິດໃນແງ່ລົບ ແຕ່ອ້າຍລາວຄິດກັບພອຍໃນແງ່ບວກ. ແຕ່ພອຍກໍຂອບໃຈຫຼາຍໆ ທີ່ອ້າຍລາວບໍ່ເຄີຍຖືສາພອຍ ແລ້ວກໍບໍ່ມາເມັ້ນຕອບໂຕ້ ແລ້ວກໍບໍ່ມາດ່າພອຍ. ແຕ່ພອຍກໍຮູ້ສຶກຜິດອີ່ຫຼີ ເພາະວ່າພອຍໄປເວົ້າກັບອ້າຍລາວເກີນໄປ ເພາະອ້າຍລາວກໍເປັນຜູ້ໃຫຍ່ ແຕ່ພອຍກັບເດັກນ້ອຍ ພອຍພັດເປັນເດັກນ້ອຍ ແຕ່ພອຍໄປເວົ້າກັບລາວຈັ່ງຊັ້ນ ແບບມັນກໍຮຸນແຮງເກີນໄປ ພອຍກໍຕ້ອງອອກມາຂໍໂທດອ້າຍລາວ. ສາເຫດຫຼັກໆເລີຍກໍສາເຫດເພາະວ່າພອຍໃຈຮ້ອນເກີນໄປ ອາລົມຮ້ອນເກີນໄປ ຄວບຄຸມບໍ່ຢູ່ ແບບມື້ນັ້ນແບບເຫັນເມັ້ນແລ້ວແບບຄິດໄປກ່ອນ ຄິດໄປເອງຫັ້ນນະ ແທ້ໆອ້າຍລາວນະສື່ໃນແງ່ບວກ ອ້າຍລາວຊິສື່ຄວາມໝາຍໃນແງ່ບວກ ແຕ່ພອຍນະຄິດໃນແງ່ລົບ. ພອຍກະອອກມາຂໍໂທດອ້າຍລາວ ພອຍກະບໍ່ໄດ້ຕັ້ງໃຈ ບໍ່ໄດ້ເຈດຕະນາ ພອຍກະຍັງເດັກນ້ອຍຫັ້ນນະ ຍັງບໍ່ຈັກອີ່ຫຍັງຫຼາຍ ປະສົບການພອຍມີໜ້ອຍ ແລ້ວພອຍມາພົບພໍ້ເຫດການອີ່ຫຍັງຫຼາຍ ພອຍກະເລີຍແບບເຫັນຈັ່ງຊີ້ ພອຍກະເລີຍຄິດໃນແງ່ລົບ ແທ້ໆຫາອ້າຍລາວສື່ໃນແງ່ບວກ. ແລະຕອນນີ້ຄລິບຂອງພອຍກໍໄດ້ແຜ່ກະຈາຍໄປທົ່ວໂລກໂຊຊຽວແລ້ວເນາະ ແລ້ວຄົນທີ່ເອົາຄລິບຂອງພອຍໄປແຜ່ກະຈາຍທັງເບິດກໍຄືຄົນລາວຄືກັນກັບພອຍ. ແຕ່ພອຍກໍຂໍຂອບໃຈຂະເຈົ້າຫຼາຍໆ ທີ່ຂະເຈົ້າເຮັດໃຫ້ພອຍຮູ້ວ່າອີ່ຫຍັງຄວນເວົ້າ ອີ່ຫຍັງບໍ່ຄວນເວົ້າ ອີ່ຫຍັງຖືກ ອີ່ຫຍັງຜິດ. ຂະເຈົ້າສອນໃຫ້ພອຍເປັນຜູ້ໃຫຍ່ຂຶ້ນອີກ 1 ປີ ແຕ່ພອຍກໍບໍ່ເຄີຍຄິດຊິຄຽດຊິຊັງ ຫຼືວ່າຊິໄປດ່າຂະເຈົ້າ ເພາະຂະເຈົ້າລົງກະສື່ໃຫ້ພອຍຮູ້ວ່າອີ່ຫຍັງຄວນເວົ້າ. ການທີ່ພອຍເປັນເດັກນ້ອຍ ພອຍກໍຍັງບໍ່ຮູ້ປະສົບການ ບໍ່ມີປະສົບການເລື່ອງນີ້ຫຼາຍ ແຕ່ກະພີ່ໆ ເອື້ອຍໆ ຫຼືວ່າອ້າຍໆ ອີ່ຫຍັງກະສອນໃຫ້ພອຍຮູ້ ຂະເຈົ້າສອນໃຫ້ພອຍຮູ້ວ່າ ອີ່ຫຍັງຄວນເວົ້າ ບໍ່ຄວນເວົ້າ. ເຖິງເຂົາເຈົ້າຊິເອົາຄລິບຂອງພອຍໄປປ່ອຍໃນໂລກໂຊຊຽວກໍຕາມ ແຕ່ພອຍກໍບໍ່ຄຽດບໍ່ຊັງ ແຕ່ຂອບໃຈອີ່ຫຼີທີ່ເຮັດໃຫ້ພອຍເປັນຜູ້ໃຫຍ່ຂຶ້ນອີກ 1 ປີເນາະ. ແລະ ມີອີກເລື່ອງໜຶ່ງ ພອຍກໍບໍ່ເຄີຍສື່ກັບປະເທດທີ່ພອຍມາທຳງານ, ບໍ່ເຄີຍດ້ອຍຄ່າປະເທດທີ່ພອຍທຳງານ ແລະ ພອຍມີຄລິບໜຶ່ງທີ່ພອຍເຄີຍໂພສລົງປະມານ 3-4 ເດືອນກ່ອນ ທີ່ພອຍໂພສສື່ເຖິງຄົນໄທ ແລະ ທຸກຄົນໄປຟັງຄລິບນີ້ແລ້ວທຸກຄົນຊິເຂົ້າໃຈວ່າພອຍສື່ເຖິງຫຍັງ ວ່າພອຍຄິດກັບຄົນໄທຈັ່ງໃດ. ຖ້າທຸກຄົນໄປຟັງແລະທຸກຄົນຊິເຂົ້າໃຈນັ້ນພ້ອມກັນ.
นี่แหละครับพี่น้อง คลิปทุกคนที่ได้เห็นนะครับ ก็คือเรื่องราวของน้อง น้องก็ได้ออกมาทำคลิปขอโทษนะครับ อยากให้ทุกคนเข้าใจน้องครับผม ว่าน้องก็ได้ยอมรับว่าวันนั้นที่น้องพูดไปน้องไม่ได้ตั้งใจนะครับ แค่น้องเหนื่อย แค่น้องไม่สบายนะครับ เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาล แล้วก็แบบเครียดอะไรบางอย่าง ก็เลยไม่ได้คิด ไม่ได้ไตร่ตรอง ก็เลยพูดก่อนนะครับนะ ก็ล่าสุดเนาะพี่น้อง ก็สิอัปเดตประมาณนี้นะครับ แล้วก็ออกมาขอโทษ น้องก็บอกอายุน้องอาจจะบ่ถึงวัยที่จะ คือสังคมในโลกโซเชียล น้องบอกว่า ก็คือมีคนมาเตือนมาอะไรก็ดี บางทีก็มีคนลาวทำยูทูบเบอร์ออกมาพูดมาให้กำลังใจ น้องก็รู้สึกดี น้องก็บอกน้องเป็นผู้ใหญ่โตขึ้นอีกส่วนหนึ่ง น้องก็ได้ออกมาขอโทษคอมเมนต์นั้น น้องอาจจะพูดแรงไปนะครับนะ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ กับของสาวลาวท่านนี้ที่ออกมาขอโทษนะครับ ที่ออกมายอมรับตัวเองว่าตัวเองผิด อาจจะพูดแรงไปหน่อย แต่ทาง FC ทางฝั่งไทยคิดเห็นอย่างไรครับ ควรจะให้น้องโอกาสน้องไหม หรือว่าจะยกโทษให้น้องไหมก็แล้วแต่ครับผม ส่วนบ่าวเต้ยพลคิดว่าเป็นเรื่องดีที่น้องออกมาพูดแบบนี้ เพราะว่ามันดีต่อตัวน้องเองนะครับ มันจะน่ารักขึ้น ถ้าวันนั้นถ้าน้องไม่พูดคำนั้นนะครับนะ น้องอาจจะเปลี่ยนคำพูด น้องอาจจะน่ารักเพิ่มขึ้นกว่านี้อีกนะครับ อันนี้ต้องยอมรับนะครับ น้องอาจจะเปลี่ยนจากคำว่าไม่มีกฎหมายข้อไหนห้าม แค่หนูเหนื่อย แค่หนูท้อ แค่หนูไม่สบาย หนูก็อยากบ่นนะครับ คือไม่ได้โทษให้คนนู้นคนนี้ หนูอยากบ่นในแบบมุมมองของหนูอะไรก็ว่าไปนะครับ อาจจะน่ารักขึ้นกว่านี้นะครับ เอาจริงๆ ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ทำให้เราเห็นให้เรารู้ว่าเนี่ย ก่อนเราจะพูดจะทำอะไรก็ควรมีสติ แล้วก็ตอบคอมเมนต์แบบว่าสร้างสรรค์นะครับ อย่าใช้อารมณ์นะครับ ควรคิดไตร่ตรองแล้วก็ตรึกตรอง แต่ส่วนบ่าวเต้ยพลนะครับ ไม่ได้เกลียดหรือว่าไม่ได้โกรธอะไรน้องเขานะครับ แค่อยากออกมาเป็นกำลังใจให้อีกคนหนึ่งครับ สู้ๆ ยังไงก็อยากให้สู้ๆ ครับน้อง เพราะว่าอนาคตของเรายังอีกยาวไกลเนาะพี่น้องเนาะ ยังอีกยาวไกลนะ สิ่งไหนที่เราทำผิดพลาดนะครับ เอามาเป็นบทเรียน บ่าวเต้ยพลอยากสิบอกจั่งซี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าคนเฮานะครับ ทุกคนนะครับ เกิดมานะครับ ก่อนที่จะเข้มแข็ง ก่อนที่จะเดินได้ก้าวได้ เราก็ต้องหัดคลานหัดเดิน ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ต้องมียอมการผิดพลาดนะครับ วันแรกที่เราหัดเดินเรายังล้มนะครับ นี่แหละครับ อยากให้ทุกคนเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮาย่อมมีสิทธิ์ผิดพลาด เพิ่นว่าสี่ตีนยังรู้พลาดนะพี่น้องเนาะ นับประสาอะไรเราสองตีน ว่าซั่นพี่น้อง แม่นบ่นะครับนะ อันนี้ก็คือแบบเป็นคำพังเพยเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่อยากให้ไปว่าน้องเพิ่นหลายเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเต้ยพลบ่แม่นว่าเข้าข้างเพิ่นเด้ คนเฮาก็ย่อมมีสิทธิ์ผิดพลาดแม่นบ่พี่น้อง แล้วก็อยากให้กำลังใจกันนะครับ เตือนกันดีนะครับนะ คนเราให้โอกาสกันถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะพี่น้องเนาะ จั่งใดคลิปนี้ก็อยากให้น้องสู้ๆ เด้อ อ้ายก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ